ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีสองตายายคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ด้วยกันมานานแสนนานจนทั้งสองเฒ่าแก่หัวงอกไปหมดแต่พวกเขาทั้งสองก็ยังบ่มีลูกนำกันจักเทือบ่ว่าตาสู้ผู้เป็นผัวจะพยายามใส่ทุกขบวนถาแต่ยายขันทองนั้นก็บ่มีวี่แววว่าจะถือผ้าม่านเลยเมื่อเป็นคือแนวนั้นทั้งสองจังล้มเลิกความตั้งใจที่จะมีลูกแล้วก็โทษกันไปมาว่าเฮ้ยกูหลดอุตสาห์ตั้งใจเพื่อที่กูจะมีลูกบ่ว่าจะทาไม่ตอกทาไม่ตายกูก็ได้ใส่มาหมดแล้วแต่ว่าท้องของมึงก็ยังบ่ใหญ่ขึ้นมาจากเทือโว้ยคันเว้ามาแล้วกูอารมณ์เสียหรือว่าจะเป็นน้ำเหมิงเฒ่าแก่หลายบ่พวกเฮาทั้งสองจะบ่มีลูกจากเทือ
เฮ้ยสิเป็นน้ำกุยหยังเพราะว่าแอวของกูยังซีจี้ได้เด้อสิบอกให้ถ้าว่ามันจะบ่มีมันก็คงจะเป็นย้อนมึงหันลาตาสูที่บ่มีน้ำยาหรือน้ำยาหมดคุณภาพมึงก็ได้แต่โทษกูโทษแต่กูคนเดียวแต่ว่ามึงก็บ่เบิ่งสังขารตัวเองแน่เฒ่าจนสิโล่งๆแล้วสิเอาเหลียวแรงมาแต่ใสมาปั๊มลูก
โธ่มึงกล่าวว่าแบบนี้ได้จังใดเห็นว่าแก่ๆแบบนี้ขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสองขึ้นสามได้เด้อสิบอกให้กูว่าเป็นย้อนมึงหันลาที่เฒ่าแห้งเกินไปเป็นของมึงจึงหมดไปต่อยกูมีเลียวแหลงคือตอนหนุ่มๆถ้ามึงสุดลูกแบบนี้จังใดมันก็บ่มีดอกกินยาพื้นเมืองก็แล้วกินยาหลวงก็แล้วแต่ว่าท้องของมึงก็บ่มีท่าทีว่าจะใหญ่
โอ้ยบักสู้เอ๋ยบักเฒ่ามึงก็จะสิเว้าเก่งหลายป้านไม่ยิ่งนี่โว้ยแล้วพอเฮาทั้งสองชีวิตเถียงกันไปมาเฮ็ดหยังเพราะปากแปลกน้ำลายแล้วซื่อๆกูว่าพอเฮาทั้งสองล้มเลิกความคิดที่จะมีลูกได้แล้วถ้าว่าลูกของพวกเฮามันอยากมาเกิดนำพวกเฮาและวันนั้นวันที่เฮามีลูกก็จะมาถึงเองดอก
เออแม่นของมึงไหนหนอสิมาเสียเวลาโทษกันไปมาเฮ็ดหยังเอาเวลาที่พวกเฮาเถียงกันนี่ไปเก็บหน่อไม้อยู่ในป่าจะดีกว่ายังสิได้กินอิ่มท้อง
แม่นความมึงล่ะคุณผัวขั้นสารกูสิไปกาเกียมเสียมและกระตากอนเด้อ
เมื่อทั้งสองกาเกียมอุปกรณ์แล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้มุ่งหน้าเดินทางเข้าไปในป่าเหลิกตามเส้นทางที่พวกเขาคุ้นเคยและเมื่อทั้งสองเขามาหอดก้างป่าเหลิกก็มีหน่อไม้เป็นจำนวนหลายจังเหตุให้พวกเขาทั้งสองดีอกดีใจหลายก่อนที่จะบ่ล่อสาหีบเก็บเอาหน่อไม้ทันทีทั้งสองเก็บหน่อไม้ใส่เวลาบ่พอเท่าใดพวกเขาก็เก็บหน่อไม้จนเต็มกระตาก่อนที่ทั้งสองจะมานั่งพักผ่อนแล้วก็สนทนากันออกมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้สุขภาพบ่คือเก่าแล้วเด้เพราะว่าจะเฮ็ดเวียกนิดๆหน่อยๆก็หายใจหอบแล้วเฮ้ยตายตายเป็นแบบนี้
ห่วยมันก็แม่นความมึงหันตีของแน่พวกเฮาทั้งสองเฒ่าแก่หลายแล้วกูคิดว่ายังอีกบ่พอเท่าไรปีพวกเฮาทั้งสองก็อาจจะสิ้นอายุไขแล้วสิบ่ให้มันเมื่อยได้จังใด คันพวกเฮามีลูกคือสะบัดซะสองเขากันยังสิไข่แดเพราะที่พวกเฮาสองคนจะได้เพิ่งลูกและบ่ลำบากถึงเพียงนี้
แม่นแมนแมนความมึงหันหลาจากแมนเว้นแมนก้ามีหยังหนออยากได้ลูกแทบตายสุดท้ายก็บ่ได้ บัดว่าเฮาทั้งสองเฒ่าแก่ไปกว่านี้แล้วไผสิมาดูแลเบิ่งแยงพวกเฮา
กะห้ามตีคันเว้ามากูก็หดหูใจ สาธุเด้อถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเทวดามีจริงขอให้ผู้ขามีลูกน้ำสบานซะซองเขาด้วยเถิดบาดผู้ขากับผัวใต้ไป ก็จะได้มีคนมาสืบทอดทรัพย์สมบัติของกู้บาง
บุ๋ยเว้าไปเว้าคือว่าพวกเฮาทั้งสองมีทรัพย์สมบัติหลายนี่เอ้ยนางโสกันมักโดนโดนก็บ่มีท่าทีว่าจะเศร้าเมื่อยโวยน้ำสีกินก็ลืมถือมาซ้ำอีกเฮ็ดจังไดละบาดนี้มึงก็หิวน้ำคือกันกับกูบ่หยาย
ห้วยกูก็หิวหั่นล่ะน้อให้มึงไปตักน้ำอยู่ห้วยน้ำใกล้ๆนี่ไว้ไหวกูอยู่ถ่าอยู่นี่อยู่ตรงนี้เพราะว่ากูคงจะย่างไปหอดห้วยบ่ไหวดอกเมื่อยจะตายอยู่แล้ว
เออเออได้ได้คันสันมึงกระถากูอยู่นี่ละเด้อห้ามไปใกล้จากวันนี้เด็ดขาดใดเดี๋ยวจักหน่อยกูก็กลับมา เมื่อเว้าจบต้าสูก็ได้มุ่งหน้าเดินทางไปห้วยน้ำโดยให้เมียของต้นล่อถาบ่ให้หนีไปทางใดเพราะย่านพัดหลงกันถ้าจะไปด้วยกันนางขันทองก็คงจะย่างบ่ไหวและบ่โดนต้าสูก็ได้ย่างมาหอดห้วยน้ำเมื่อหอดห้วยน้ำต้าสูก็ได้อ้าปากค้างตกใจสุดขีดพอมีเด็กท่าลกหญิงได้ไหลตามห้วยน้ำมาแต่ว่าไหลมาแต่ใสต้าสูก็บ่มีทางหูจังเฮ็ดให้ต้าสูหูซึกมึนงงและหูสึกแปลกใจเป็นอย่างหมาว่าเด็กหญิงท่าลกน้อยคนนี้มาอยู่ห้วยน้ำก้างปลาเลิกหนีได้จังใดก่อนที่ต้าสูจะนึกถึงคำอธิษฐานของยายขันทองถึงการขอลูกนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวดาจังเฮ็ดให้ต้าสูดีใจหลายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานลูกให้แก่ตนก่อนที่ต้าสูจะเว้าออกมาว่าในที่สุดโศกชะตาก็เข้าข้างกูกูต้องขอบใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวดาทั้งหลายที่มอบเด็กหญิงคนนี้ให้แก่ผมผมขอสัญญาว่าจะดูแลเด็กหญิงคนนี้ให้มันดีที่สุดเฮ้ยเว้าแล้วก็เอาเด็กหญิงคนนี้ไปให้ยายขันทองเบิ่งดีกว่าแกคงจะดีใจหลายและแกคงจะหายเมื่อยทันทีที่ได้เด็กทารกหญิงคนนี้ไปเลี้ยงเมื่อเว้าจบต้าสูก็ได้อุ้มเอาเด็กแล้วก็มุ่งหน้าเดินทางกลับไปหาเมียของตนส่วนยายขันทองที่รอถากินน้ำจากตาสู้เป็นเวลาโดนจนตอนนี้ต้าสูก็ยังบ่ทันมาจังเฮ็ดให้ยายขันทองหูซึกเป็นห่วงต้าสู้ผู้เป็นผัวเป็นอย่างหมาย่านว่าต้าสูผัวของตนจะเป็นหยังไปยายขันทองจึงได้คิดในใจว่าถ้ายังอีกสักพักผัวของตนยังบ่ทันกลับมาตนเองก็จะออกเดินทางตามหาแต่ว่ายายขันทองยังบ่ทันได้คิดก็เห็นตาสู้เดินทางมาหอดจังเฮ็ดให้ยายขันทองตกใจเป็นอย่างหมาเพราะว่าผัวของต้นนั้นอุ้มเด็กหญิงท่าลกมาผอมก่อนที่ยายขันทองจะถามด้วยความตกใจออกมาว่า
เอาตาสูตาสูไปเอาเด็กทารกหญิงนี่มาแต่ใส บ่แม่นว่ามึงอยากได้ลูกแหงจนไปหลากับลูกสะบานมาแม่นบ่มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยกูบ่ได้ไปหลากเอาเด็กมาแต่ไสดอกกูเห็นเด็กทารกคนนี้ไหลมาตามน้ำกูก็แปลกใจคือกันอยู่ว่าอยู่ในป่าเหลิกที่ห่างไกลหมู่บ้านแบบนี้จะมีเด็กทารกมาแต่ไสและก็บ่ฮู้ว่าไผเอามาถิ่มกูเลยได้คิดเห็นคำอธิษฐานของเมืองที่อธิษฐานขอลูกนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์กูเลยคิดว่าเด็กทารกหญิงคนนี้คงจะแม่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้กูจึงได้ฮีพาวอุ้มเด็กทารกมาหามึงนี่ล่ะ นั่นล่ะครับยายขันทองเมื่อได้ยินคือแนวนั้นพวกเขาก็พากันดีอกดีใจเป็นอย่างหมาพอแต่เกิดแต่ขานพวกเขาทั้งสองก็ยังบ่ทันมีลูกก่อนที่ยายขันจะว่าออกมาว่า
คงจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีดูต้นพวกเฮาหลายจังได้มอบเด็กทารกหญิงคนนี้ให้แก่พวกเฮาดิฉันต้องขอบใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเทวดาหลายๆเด้อที่มอบสิ่งที่มีค่าที่สุดให้แก่พวกเฮา
ขั้นสารพวกเฮาทั้งสองเอาเด็กทารกน้อยคนนี้กลับเมื่อบ้านของพวกเฮากันเถอะเมื่อเว้าจบทั้งสองก็หีบผาอุ้มเด็กทารกน้อยแล้วก็เดินทางกลับเมื่อบ้านโดยความดีใจหลายที่พวกต้นทั้งสองได้เด็กทารกน้อยกลับเมื่อเลี้ยงถึงแม้นว่าพวกต้นทั้งสองจะทุกข์ยากปานใดก็ตามแต่พวกต้นทั้งสองจะบ่ปล่อยให้เด็กคนนี้อยู่กลางป่าคนเดียวตามลำพังเป็นแท้ในระหว่างทางทั้งสองก็ได้สนทนากันออกมาว่า
คุณผัวสุดที่ฮักเอ๋ยเมื่อพวกเฮาทั้งสองเอาเด็กทารกน้อยคนนี้ไปเลี้ยงจังใดพวกเฮาสิมีเงินไปซื้อนมให้เด็กคนนี้ละซื้อเด็กคุณจะตั้งซื้อลูกว่าแนวใด
เออพวกเฮาทั้งสองก็เลี้ยงคือสะบานสะซองเขาหั่นละและก็หาเงินคือเฮาหานี่ละเก็บผักปลาไปขายก็คือสิได้เงินเพียงพอที่จะซื้อนมให้ลูกแล้วส่วนซื้อของลูกกูจะตั้งชื่อว่านางทักทิมก็แล้วกัน
เออก็ดีคือกันดิฉันหูซึกว่าซื้อนี้ถึกสตาร์กับดิฉันมา
และเมื่อทั้งสองกลับมาฮอดบ้านยายขันทองก็ได้เลี้ยงดูผู้เป็นลูกเป็นอย่างดีก่อนที่ยายขันทองจะสังเกตเห็นแหวนที่ติดอยู่มือของนางทักทิมเมื่อเบิ่งแล้วแหวนวงนี้ก็คงจะมีราคาแพงก่อนที่ยายขันทองจะเว้าออกมาว่า
นี่ตาสูอยู่มือของลูกหาวมีแหวนทองคำที่มีลวดลายสวยงามถ้าพอเฮาเอาไปขายก็คงจะได้เงินจำนวนหลายเลยทีเดียวและพวกเฮาก็จะมีเงินไปซื้อนมให้ลูกลูกของพวกเฮาก็จะบ่อึดบ่หิว
โอ้ยมันก็แม่นอยู่ว่าถ้าพวกเฮาเอาไปขายมันก็จะเฮ็ดให้พวกเฮามีเงินจำนวนหลายแต่กูว่าพวกเฮาควรเก็บแหวนวงนี้ไว้ให้ลูกของพวกเฮาตอนใหญ่จะดีกว่าเพราะถ้าวันใดวันหนึ่งพ่อแม่แท้ๆของทักทิมลูกของพวกเฮามาตามหาก็จะเฮ็ดให้พวกเขาจดจำลูกของพวกเขาได้
เอาแต่คุณว่าก็แล้วกันกูบ่ได้ขัดอีหยังอยู่แล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้พวกเฮาทั้งสองก็บ่มีเงินจักเก็บจักกักเลยเอาผักป่าไปขายในช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีไผซื้อและพวกเฮาทั้งสองจะเอาเงินแต่ใสมาซื้อนมให้ลูก
เออมันบ่ยากดอกเดี๋ยวกูจะเอาไก่ตี้สุดหักของกูไปขายเพื่อแลกเปลี่ยนเอานมมาให้ลูกของพวกเขา เมื่อเว้าจบตาสูก็ได้จับเอาไก่ของต้นใส่กระสอบแล้วก็มุ่งหน้าเดินทางเขาไปในหมู่บ้านเพื่อไปแลกเปลี่ยนเอานมมาให้ลูกจนเวลาผ่านไปบ่พอเท่าใดตาสูก็ได้กลับมาพร้อมนมเพียงเล็กๆน้อยๆซึ่งก็คงจะกลุ่มเพียงมือเดียวจังเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองแนมเบิ่งหน้ากันโดยบ่ฮู้ว่าถ้านมหมดแล้วครั้งต่อไปพวกต้นจะเอาอีหยังไปแลกเปลี่ยนกับนมอีกก่อนที่ตาสูจะเว้าออกมาว่าคุณบ่ต้องกังวลเรื่องนมของลูกไปเลยมื้ออื่นกูจะออกไปหับจ้างเพื่อหาเงินมาซื้อนมให้ลูกเอง
โอ้ยตาชูเอ๋ยพวกเฮาทั้งสองก็เฒ่าแก่หลายแล้วคงจะบ่มีแหงเพื่อไปหับจ้างหาเงินดอกหนาดิฉันว่าเอาควายบักเถิกเฒ่าๆของพวกเฮาไปขายเพราะถ้าปามันไหวมันก็บ่สามารถเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้แล้ว
ควายบักเถอคานบอนั่นมันทรัพย์สมบัติสิ้นสุดท้ายของพวกเฮาใดถ้าบ่เฮาเอาไปขายแล้วพวกเฮาเซาควายแต่ไสมาไถนาลา
อ้าวก็ควายของพวกเฮามันเฒ่าแก่แห้งแล้วเฒ่าคือพวกเฮาสองคนหันหลาสิไปแก่ขาดแก่ไถได้จังใดกูว่าขายดีกว่าถึงจะบ่ได้เงินหลายแต่มันก็คงจะเพียงพอที่จะซื้อนมให้ลูกกุมไปหลายหวาน
เออเออเพื่อลูกของพวกเฮากูยอมเฮ็ดได้ทุกอย่างกูจะบ่ยอมให้ลูกสาวของกูอดอยากอย่างแน่นอนพอหอดยามเด็กก่อนที่นางทักทิมจะหลับก็ใส่เวลาไปเด็กเติบโดยที่ตาสูกับยายขันทองบ่เคยมีลูกและบ่เคยเลี้ยงเด็กมาก่อนจังเฮ็ดให้การเลี้ยงลูกในครั้งนี้ลำบากลำบนเป็นอย่างมากเพราะว่าทั้งสองได้ผลัดเปลี่ยนกันอุ้มจนกว่าทักทิมผู้เป็นลูกจะนอนหลับเช้าวันถัดไปยายขันทองก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อมาหนึ่งเขาแต่งกินหลังจากนั้นก็กลับมาเอาลูกส่วนตาสู้นั้นกำลังจะออกไปคอกควายแต่พอที่ตาสูออกมาจากหน้าบ้านเท่านั้นล่ะตาสูก็ได้เห็นกระสอบเขาสามสี่กระสอบตั้งซาบลาบอยู่หน้าบ้านของตนจังเฮ็ดให้ตาสูมึนงงและแปลกใจหลายพอบ่ฮู้เลยว่าแม่นไผเอากระสอบเขาเหล่านี้มาป้าไว้ก่อนที่ตาสูจะเอิ้นยายขันทองผู้เป็นเมียออกมาเบิงหลังจากนั้นทั้งสองก็สนทนากันออกมาว่า
อ้าวคุณผัวเขามาแต่ไสตั้งเยอะแยะบ่แม่นมึงไปหลาก็เขาของสะบันเขามาแม่นบ่
โอ้ยมึงสิกล่าวหากูอีหยังมึงก็เบิ่งเลียวแรงกูแหน่แห้งสิเบงโตดก็แทบจะบ่มีแล้วกูเสาแห้งแต่ใสมาลักเขาของสะบ้านลา
หวยแล้วกูสิหูบ่หนอเพราะว่าเครื่องของพวกเฮาบ่เคยมีเขาหลายป้านนี้กูก็คิดว่ามึงไปลักเอาของเขาหันเต
บ่ดอกกูกำลังว่าสิออกไปขายขวยเมื่อกูออกมาหน้าบ้านกูก็เห็นกระสอบเขาเหล่านี้โลดกูจังได้เอิ้นมึงมาเบิ่งนำกันนี่ล่ะ
ขั้นสารและเขานี่มันของไผ
กูกะบูคือการกูว่าปามันไว้นี่ล่ะถ้าเจ้าของเขามาเขาก็จะเอาเมื่อเองดอกนั่นล่ะครับถึงว่าทั้งสองจะยากจนเพียงใด แต่ทั้งสองก็บ่เคยคิดเอาของไผมาเป็นของตนเองจนเวลาผ่านไปหลายวันแต่ก็ยังบ่ทันเห็นไผมาเอาเขาอยู่ที่บ้านและตอนนี้เงินที่ได้จากการขายควายก็เอาไปซื้อนมให้ลูกใกล้จะหมดแล้วและทรัพย์สมบัติภายในบ้านที่พ่อจะเอาไปแลกเปลี่ยนนมได้ตอนนี้ก็บ่มีจักอย่างจังเฮ็ดให้ทั้งสองบ่มีทางเหลือทั้งสองจึงได้ตัดสินใจเอาเขาปริศนาหนีไปขายหรือแลกเปลี่ยนเอานมมาให้ลูกโดยบ่ให้ทักทิมผู้เป็นลูกต้องหิวโหยอย่างเด็ดขาดและถ้าวันใดเจ้าของเขาออกมาตามหาตนจึงจะออกหางานเพื่อสดใสเขาของเขาหลังจากนั้นต้าสูก็ได้เอาเขาไปแลกเปลี่ยนกับนมอยู่ในบ้านเมื่อมาหอดหานขายนมเจ้าของหานก็ได้เว้าออกมาว่า
โอ้ตาสูเอาเขามาแลกเปลี่ยนเอานมตามเคยตีวางก่อนก็เอาไก่เอาควายมาแลกเปลี่ยนแล้วและตอนนี้เอาเขามาแต่ใสหลายแถมาแลกเปลี่ยนเอานมของผมตาเอาลูกไผมาเลี้ยงก็กินจุแถถ้าเป็นแบบนี้ตาสิไหวบ่
นั่นล่ะครับต้าสูหูซึกกังวลใจหลายเพราะว่าเขาที่ต้นเอามาแลกกับนมนานบ่แม่นเขาของต้นเองก่อนที่จะตอบด้วยความกังวลออกไปว่า
เรื่องไหวมันก็ไหวอยู่ดอกก็ย้อนว่าทรัพย์สมบัติภายในเฮือนของกูมันหมดแล้วหันตีกูจึงได้เอาเขาอยู่เฮือนของกูมาแลกเปลี่ยนกับนมของเมืองมึงสิถามอีหยังหลายสิเปลี่ยนอยู่บ่ละเขากับนมหันคันมึงบ่เปลี่ยนแล้วกูสิไปเปลี่ยนอยู่หันคนอื่น
โอ้ยก็เปลี่ยนหั่นละเนาะใจหอนคือวัยรุ่นสิบแปดปีไปได้
เมื่อทั้งสองสนทนากันแล้วพวกเขาก็ได้เอานมกับเขาแลกเปลี่ยนกันโดยเทื่อนี้ต้าสูได้นมเป็นจำนวนหลายพร้อมเงินอีกจำนวนหนึ่งจังเฮ็ดให้ต้าสูดีอกดีใจหลายเมื่อกลับมาฮอดบ้านยายขันทองผู้เป็นเมียก็ยังกังวลเรื่องเขาอยู่แต่ต้าสูก็ได้ปลอบใจว่าสิ่งที่ต้นเลือกไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเพื่อลูกของตนต้นย่อมเฮ็ดได้ทุกอย่างจนเวลาผ่านไปได้สิบห้าปีตอนนี้นางทักทิมผู้เป็นลูกได้เติบใหญ่เป็นสาวที่สวยสง่าจังเฮ็ดให้ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเมื่อเห็นทักทิมแล้วทุกคนก็ตกตะลึงตาขางเพราะว่าทักทิมนั้นงดงามเหมือนดังเทพธิดาและตอนนี้ทักทิมก็ได้ดูแลตาสูและยายขันทองเพราะว่าทั้งสองแก่ซาลาหลายแล้วและในช่วงเวลาที่ทักทิมได้ดูแลพ่อแม่ทั้งสองก็เห็นเรื่องแปลกๆหลายอย่างพอตอนนี้พวกเขาทั้งสามมีฐานะที่ร่ำรวยพอในสวงหลายปีที่ผ่านมาก็ได้เกิดเรื่องประหลาดหลายอย่างพอนอกจากจะมีเขาปริศนาอยู่หน้าบ้านของตาสู้ทุกๆวันแล้วยังมีสอยแหวนเงินทองอย่างหลวงหลายอีกมาจนตอนนี้สองตายายก็ยังบ่ทันหูเลยว่าเขาและสอยแหวนเงินทองเหล่านั้นเป็นของไผกับบ่หูและก็บ่มีไผออกมาตามหาสมบัติเหล่านี้เลยยายขันทองและตาสูจังคิดว่าด้วยวาสนาที่พวกต้นได้พบเจอกับทักทิมผู้เป็นหลูจังเฮ็ดให้พวกตนมีเขาของเงินทองตั้งมากมายและทักทิมลูกของตนก็คงจะเป็นเทพธิดา ผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิดกับตนก็เป็นไปได้อยู่มามือหนึ่งก็ได้เกิดเรื่องที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นพอในขณะที่นางทักถิมกำลังจะย่างออกไปตลาดด้วยความร่ำรวยและความสวยงามของทักถิมจังมีมหาโจรเล่ร่อนตั้งสามคนมาดักล่อทักถิมเพื่อหวังจะทำสิ่งบ่ดีและยัดเยียดความเป็นผัวให้ทักถิม
หยุดนะคุณคนสวย คุณคนสวยจะไปทางใด ให้ไอ้เวอร์คนหล่อไปส่งบ่เพื่อที่พวกเฮาสองคนจะได้คุยกันยาว
บ่เป็นหยังดอกดิฉันพาไปซื้อเครื่องให้แม่ ดิฉันคงจะไปนำพวกคุณบ่ได้ดอกหนาปล่อยดิฉันไปเถิด
โอ้ยเดี๋ยวสิคนคนสวย เห็นว่าต้นงามก็จะสิลินตัวหลาย จักหน่อยน้องสิบ่ได้ผัวไดอ้ายว่าเอาพวกอ้ายทั้งสามไปเป็นผัวเถิดน้องจึงจะได้มีความสุขป้านขึ้นสวรรค์สันฟ้าผู้ใดน้องเอ๋ย
โอ้ยพวกมึงอย่าสิเว้าหลายเขาบ่มักหัวแตกพวกมึงดอกนาคือกบเน่คัดสิยัดเยียดโคเป็นผัวให้มันก็ยัดเยียดโลดบ่ต้องเว้าลีลาหลายเพราะว่าพวกเขาเป็นมหาโจรตะหวาล่มดีๆเว้าดีๆเขาสิเอิ้นโจรบ่จับมันกูสิเป็นคนแหลกยัดเยียดโคเป็นผัวให้มันเองเมื่อสิ้นคำของกลุ่มมหาโจรลูกน้องคนสนิททั้งสองก็ได้สุดดึงเอานางทักถิมหวังจะขืนใจแล้วเอานางทักทิมมาเป็นเมียจังเหตุให้นางทักถิมตกใจและย่านกลัวเป็นอย่างหมาคิดว่าตนคงจะตกเป็นเมียของโจรซัวทั้งสามนี่แล้วแต่แล้วก็เกิดเรื่องที่บ่คาดคิดพอได้มีชายแก่ปริศนาคนหนึ่งที่มีห่างกายแข็งแหงกำยำพร้อมเปล่งพลังได้อีกด้วยเมื่อพวกมหาโจรทั้งสามเห็นเส้นนั้นต่างก็พากันย่านกลัวสุดขีดก่อนที่จะหีบเผาและหนีตายโดยบ่คิดชีวิตยังเหตุให้นางทักถิมบ่ได้ตกเป็นเมียของโจรจำพวกนั้นและเพื่อขอบคุณที่ชายแก่คนนี้ช่วยเหลือตนไว้นางทักถิมจึงซักชวนให้ชายแก่คนนี้เมื่อเฮือนของตนเพื่อขอบอกขอบใจที่ชายแก่คนนี้ช่วยเหลือตนไว้เมื่อมาฮอดบ้านของทักถิมทักถิมก็ได้เล่าเรื่องเล่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ตาสู้และยายขันผู้เป็นแม่ได้ฟังเมื่อทั้งสองได้ฟังพวกเขาก็ตกใจและเป็นห่วงลูกของตนเป็นอย่างมากย่านว่าลูกของตนจะเป็นหยังไปแต่ตายายทั้งสองก็สังเกตเห็นว่าชายแก่ปริศนาที่ช่วยลูกของตนนั้นได้ใส่แหวนอันเดียวกันกับทักทิมลูกของตนที่ตนได้เก็บไว้ก่อนที่ตาสูจะเว้าออกมาว่ากูต้องขอบใจท่านมากนะที่ช่วยลูกสาวกูไว้และท่านมาจากไสเป็นหยังกูจำบ่เคยเห็นน่าล่ะครับตาสูถามออกไปเส้นนานแต่ว่าชายแก่คนนี้ก็บ่ได้ตอบอีหยังส่วนยายขันทองแม้ว่าจะบ่อยากคิดในเรื่องนี้กลัวว่าพอแท้ๆของทักถิมคงจะตามหาทักทิมกลับไป แต่ว่าตนกับตาสูก็ฮักทักทีมมากกว่าชีวิตถ้าวันหนึ่งถ้าพวกตนล้มหายตายจากไปแล้วแล้วไผจะดูแลทักทีมลูกของตนแต่ว่าชายแก่ที่มานานก็ยังอ้ำอึงบ่เว้าหยังได้แต่ยื่นเก๊กเอาเถอย่างเดียวย่ายขันทองจะได้เอาแหวนของทักทีมที่ต้นเก็บไว้ออกมาแล้วก็เว้ากับชายแก่คนนั้นออกมาว่า
ท่านเป็นผอของทักทิมบอและเป็นอย่างจึงมีแหวนแบบเดียวกันกับแหวนที่ติดอยู่มือของทักทิมตั้งแต่เข้ายังน้อย
ชายแก่เมื่อเห็นแหวนนั้นก็ดีอกดีใจเป็นอย่างมากก่อนที่จะยอมหาว่าตนเองเป็นพ่อแท้ๆของนางทักถิมและตนก็มีเหตุผลบางอย่างที่ต้องถิ่มทักทิมผู้เป็นลูกแบบนี้ก่อนที่ยายขันทองจะเว้าออกมาอีกว่า
แล้วฐานคือพญานาคแม่นบอ
แม่นแล้วก็เป็นพญานาคที่ขึ้นมาจากเมืองบาดาลเพื่อตามหาลูกสาวและมึงหูได้จังใด
สิบ่ให้กูหูได้จังใดเพราะว่าแหวนที่อยู่มือของฐานกับแหวนที่อยู่มือของลูกทักเถมมันอันเดียวกันเลยและกูก็จะเว่าความจริงให้ผังว่ากูกับตาสูผัวของกูหู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าทักทิมนานเป็นพญานาคตั้งแต่เด็กน้อยเพราะบางครั้งตอนที่ทักทิมนอนหลับด้วยสัญชาตญาณของพญานาคได้เปิดเผยออกมาให้เห็นตัวตนที่แท้จริงตอนแรกกูกับผัวก็หูสึกยานและโดยความที่พวกกูหักทักทิมแท้และได้ตัดสินใจเลี้ยงเหมือนดังลูกแท้ๆของตนพวกกูจึงเลือกที่จะบ่ยานและเลี้ยงดูทักทีมให้เติบใหญ่จนถึงทุกวันนี้
แม่นแล้วก็ต้องขอบใจพวกมึงหลายๆเด้อที่เลี้ยงลูกสาวของกูเป็นอย่างดีสิ่งที่พวกมึงได้หาบ่ว่าจะเป็นข้าวสารและสร้อยแหวนเงินทองอย่างหลวงหลายมันเป็นสมบัติใต้เมืองบาดาลนั่นแหละที่ลูกน้องของกูนำเอามาให้พวกมึงถึงแม้นว่าพวกมึงจะมีฐานะที่ยากจนแต่พวกมึงทั้งสองก็บ่เคยยอมปล่อยให้ลูกสาวของกูหิวกูจึงได้เอาทรัพย์สมบัติเหล่านี้มาให้พวกมึงเพื่อเป็นการตอบแทนและพวกมึงทั้งสองก็บ่ต้องกังวลหนาว่ากูจะบังคับให้ทักทีมไปอยู่นำกูถ้าว่าทักทีมอยากอยู่นี่กูก็บ่ได้ขัดอีหยังและทักทีมก็สามารถลงไปไต่เมืองบาดาลได้ทุกเมื่อเมื่อทักทีมได้ใส่แหวนนานพอถ้าทักทีมได้ลงไปในน้ำร่างของทักทีมที่แท้จริงก็จะปรากฏนั่นล่ะครับนางทักทีมเมื่อได้พังพ่อแท้ๆของต้นเหวาก็ดีอกดีใจเป็นอย่างหมาที่ต้นได้มีพ่อแม่ที่เลี้ยงต้นมาจนเติบใหญ่และถึงว่าต้นจะหูว่าพ่อที่แท้จริงของต้นนั้นแม่นไผแต่ต้นก็จะบ่ยอมถีมพ่อแม่ที่เลี้ยงต้นมาจนเติบใหญ่เพราะถ้าบ่มีตาสูและยายขันทองที่เลี้ยงดูต้นมาจนป่านนี้ก็บ่มีทางหูว่าจะเป็นแนวใดหลังจากที่ความจริงปรากฏบ้านเฮือนของตาสูและยายขันทองก็มีฐานะที่ร่ำรวยและก็เป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดพอพญานาคที่อยู่เมืองบาดาลได้นำทรัพย์สมบัติขึ้นมาให้ตายายทั้งสองโดยบ่หมดบ่ศีลด้วยความดีและความซื่อสัตย์ที่ตายายทั้งสองติดตัวมาต้นจึงอยากตอบแทนความดีของตายายทั้งสองที่สำคัญตายายทั้งสองยังเลี้ยงดูทักถิมให้เติบโตมาเป็นคนดี
เหมือนกับตายายทั้งสองเอง ทักทิมจังบ่เคยเครียดแค้นให้พ่อแท้ๆของตนเลยเพราะคำสอนของตายายทั้งสอง ว่าพ่อแม่หาทางออกที่ดี และหวังดีกับลูกอยู่เสมอ และที่พ่อแม่ที่แท้จริงของทักทิมเฮ็ดแบบนี้ ก็เพื่อทักทิมทั้งหมดส่วนพญานาคก็ดีอกดีใจหลาย ที่ลูกของตนได้มาอยู่นำคนดีๆเหมือนดังตาสู้และยายขันทอง นี่ละนะเขาว่าการคิดดีทำดี ก็จะเฮ็ดให้พวกเขาพบเจอแต่สิ่งดีๆถึงบางทีจะมีปัญหา การทำความดีก็จะมีทางออกอยู่เสมอ จังเฮ็ดให้คนทำดีย่อมได้ดีเป็นการตอบแทน จบบริบูรณ์